ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะคะเพื่อนเหมือนดอกกุหลาบมากเลยอะเอาโดรนมา,มาดิิเอาโดรนมาวินดิสวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้ก็พามาที่บ้านนอกนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าบริเวณบรรยากาศข้างหน้าน,นะคะเรายินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะหิมะกองมาเลยนะคะที่นี่เนาะก็จะหน,า,นะะาวเห็นไหมคะขาพลนนไปหมดเลยนะคะ หิมาตกนะคะสมุยสมุยโอ้นี่ดอกบวยนะคะดอกบวยดอกบวยนี่เป็นบวยแบบดอกพันพันดอกเล็กเนาะเนี่ย <Yeah. S 1> ดูดอกดอกไม้นะคะเนี่ยค่ะดอก นาซีซัสนะคะสีเหลืองๆข้างล่างน่เยเดินไปข้างล่างดีไหมมาดูกันเร็วอันนี้ก็ก็จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะดอกนาทีซัสนี่จะมีหลายแบบเลยค่ะ แบบชั้นเดียวก็มีนะคะแบบหลายชั้นก็มีพาลงมาดูข้างล่างนะบรรยากาศขาพโพรงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปมุมไหนดีนี่เดี๋ยวจะพาดูพันนี้ก่อนนะคะพันที่เป็นดอกแบบดอกเดียวะคะ่ะเอ้ยดอกดอกลหลายชั้นก็ไน,นี่เห็นนะจะเป็นแบบชั้นเดียวะคะ่ะ แต่ว่าปินไปจะอันตรายนะคะเป็นสีก็จะสีซีดๆหน่อยนะเหลืองไม่มากนะปินโดนนดินี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นค่ะจะขึ้นไปได้ไหมนี่ นี่ค่ะก็ไม่เคยมายืนตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมอันนุก็จะเป็นข้างบนบ้านนะนีะ่ะบินบินโดรนหัดบินโดรน้วคะ,ะโอ้คอนโทรลได้ไหมฟิล์มคอนโทรลกลับได้ไหมเอาไปลงน้ำไปลงน้ำเจ๊งอีกนะ กลับเป็นไหมเฟมกลับเอามาทางนี้ก็ได้เฮ้ยกลับไม่เป็นเอาไปลงตรงนี้เฟมเดี๋ยวไปลงน้ำฟิเฟม อกว่าต้องใช้ซื้อแบบ GPS นะอันนี้มันถูกไปนะแล้วภาพมันไม่สวยฮานเพื่อนภาพที่ไอ้กล้องเนี่ยมันไม่สวยโอน้นี่นี่นี่ไอ้นี้ออกแล้วนะคะนี่ค่ะคเรียวโอเคอ๋อเ,เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะเพื่อนน,นนี่เดี๋ยวจะไปทำเปรียบเลยนะ

กโนติกี่ไหนนะ่แล้วไงฉันไม่ได้กดอะไรเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บคานเพื่อนผักอ,อันนี้นะเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบไปทําภารกิจด่วนก่อนนะคะภารกิจได้ตังค์นะคะใใคเดี๋ยวสองคนนี้ก็ไปทําที่ปลูกผักทำร่องน้ําทําคลีกอะไรประมาณนั้นนะคะ

บ้านลูกค <that> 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 ้าคนนี้ก็ชอบเพราะเพราะเห็ดชิตะเกะนะนี่เขาใจดีให้เราเพราะเห็ดเข้าไปแล้วเขอล้วอยู่ในหุ่นยนต์ สวยไม่บ้านข้างหลังบ้านสวยนะเนาะบ้านแกนะข้างในบ้านก็น่าอยู่น่าอยู่นี่เป็นมีป่าไผ่แโอ้โห

そかかかんんんとっっったたはさうどてててててああああるるるこ積積でででね、ねね月まロンけけだだ当メよの俺も今さどうせ杉やぶの中入れてあるっけさ気がさされなていいと思うんだけどもこ蜜でもかけえうかなと思ってる。とだって

寄りとなると、企画とかいろいろあるの。そうだろうね。いっぱいいっぱい。ね、おかけにても、そうだ。やっぱり群れちゃうのかな。いや <laughs>、はい、あ,ありがとうございます。<laughs> <laughs> ก็ประมาณนี้ต้องต้องเพาะตต้ต้นร่มประมาณนี้ค่ะก็ถ้าปลูกกลางแดด โดยตรงแล้วไม่ดีค่ะต้องแบบมีร่มหน่อยๆน,น,นะคะใช่ใช่จะว,ว่าว่าตัวชีว่าตัวชีว่าตัวชีいっぱいเราทำทำอย่างนี้บ้างนะคะ